สวัสดีชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมีข้อแนะนำดีๆมาฝากนักกีตาร์มือใหม่เช่นเคยนะฮะ ทุกคนครับเวลาที่ เราต้องการที่จะฝึกกีตาร์มันก็มาจากความที่เราชอบเสียงเพลงนั่นแหละเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเพลงร้องไม่ว่าจะเป็นความเพราะพริ้งของของเสียงกีตาร์ของดนตรีของอะไรออกไปนะครับแต่นะครับจะมีอยู่เพื่อนๆในกลุ่มนี้คุณสังเกตเห็นนะฮะว่าอยากจะฝึกกีตาร์โดยที่ ไม่ต้องการที่จะเล่นแบบว่าเพลงนี้ต้องร้องไปเห็นเขาเล่น fingerstyle เลยครับอย่างที่ผมผมทำให้ดูเนี่ย ไปเห็นเขาโซโล่ในคอร์ด เอ๊ะทำไมมันรู้สึกว่ามัน มันมันเพราะจังไงก็เลยก็เลยอยากจะฝึกอยากจะหัดในตรงนั้นโดยที่แบบว่าไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลยพอมาปุ๊บก็อยากจะกระโดดไปเลยแล้วก็จะมีหลายคนนะที่พอ เริ่มตรงนี้ไปได้หน่อยนึง มันก็จะตันเพราะว่ามันยากแล้วก็จะหาทางไปไม่เจอสุดท้ายก็ไม่เอาละทิ้งกีตาร์ไปไปทำอย่างอื่นดีกว่า คือผมยังมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า ไม่ว่าเราจะเล่นกีตาร์สายไหนแนวไหนก็ตามเนี่ย สิ่งแรกๆก็คือเราควรจะให้ความสำคัญกับเพลงที่มันเป็นการร้องเพลงและก็ดีดกีตาร์นั่นแหละสำหรับมือใหม่จริงๆผมต้องออกตัวก่อนว่าแนวทางนี้เป็นแนวทางส่วนตัวของผมที่ผมมีความเชื่อแบบนั้นเพื่อนๆจะเห็นต่างไม่ว่ากันนะครับ แต่เท่าที่ คลุกคลีกับนักกีตาร์มือใหม่มาเนิ่นนานนะครับก็เห็นความเป็นไปในตรงนี้เนี่ยว่า โอเคละ อย่างสมมติว่าผมยกยกตัวอย่างผมเป็นนักกีตาร์มือใหม่ที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมก็จะบอกว่าโอเคผมไม่ต้องจับคอร์ดได้สักสี่ห้าคอร์ดนะ จับมาเป็นคอร์ดไหนก็ได้จะเป็นคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor คอร์ด G ก็ได้อย่างเงี้ย แล้วผมก็ต้องหาเพลงมาเล่นมาร้องให้มันได้ step มันมันก็ควรที่จะเป็นไปในแบบนั้นเพื่ออะไรเพราะว่านักกีตาร์มือใหม่ยิ่งถ้าคนคุณฝึกคนเดียวนะ โดยที่แบบว่าไม่มีครูไม่มีอาจารย์ไม่มีอะไรดูแบบนั้นเนี่ย มันจะมันจะต้องใช้พลังงานเยอะมากในการที่จะต้องมา มาเริ่มต้นจาก C D E F G A B C D E F G A B C จะต้องมาฝึกอะไรต่างๆโดยที่แบบว่าข้ามขั้นตอนไปเนี่ย มันยากมากๆฮะผมเองก็เคยเป็น ในในสมัยก่อนยิ่งสื่อการเรียนการสอนมันไม่ได้มีเยอะอย่างทุกวันเนี่ยฝึกตามหนังสือนี่ยิ่งงงกันไปใหญ่เลยดังนั้นถึงพูดได้ไงฮะ คือโอเคถ้าวันหนึ่งนะครับเพื่อนๆน้องๆเนี่ย พอเล่นคอร์ดเป็นแล้วตีคอร์ดได้แล้ว นะครับเกาสายได้แล้ว โซโล่ได้บ้างแล้ว อยากจะลองฝึก fingerstyle ตอนนั้นเนี่ย โอเคเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า fingerstyle มัน ความหมายโดยรวมของมันก็คือ หนึ่งคุณจะต้องรู้คอร์ดเปลี่ยนคอร์ดได้คล่องได้เร็ว อ่าสองคุณจะต้องเกาสายให้ได้แม่นยำมันหมายความว่า มันจะต้องยากกว่า step การตีคอร์ดแต่แน่นอนก่อนจะมาถึงเปลี่ยนคอร์ดได้เร็วก่อนจะมาถึงเกาสายได้คล่องเนี่ยแสดงว่าคุณคุณคุณเชี่ยวชาญเรื่องการการตีคอร์ดมาในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะถึงมาเกาได้แล้วก็เทคนิคการโซโล่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตบสายเกี่ยวสาย ไม่ว่าจะเป็นการทำเสียงประสาน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเบสคู่ไปด้วย อะไรต่างๆรวมทั้งสำคัญเลยคือเรื่องของจังหวะ เมื่อคุณแม่นยำเรื่องของโน้ตเรื่องของเทคนิคเรื่องของการเคลื่อนไหวนิ้วมือซ้าย การลงน้ำหนักของมือขวาว่าโอเคนะครับคุณคุณคุณจะลง ได้สม่ำเสมอใน ถูกต้องตามจังหวะมันไหมซึ่งมันก็จะมีเรื่องการเร่ง การหยุด มันไม่ได้ว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่และหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ไปตลอดมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมันก็จะมีเร่งมีผ่อนมีอะไรต่างๆไปมีอะไรเยอะมากมายนะฮะนั่นก็คือเป็นระหว่างทางที่คุณจะเรียนรู้ซึ่งแน่นอนว่ามันมันไม่เหมาะกับ อ่าพี่ครับผมผมอยากจะเล่นกีตาร์ครับ ช่วยสอนเพลงคืนจันทร์ให้ผมหน่อย ผมก็จะถามกลับไปว่าอ่าเล่นเล่นได้แค่ไหนแล้วยังอ่าตีคอร์ดได้หรือยังจับเพลงนี้มีมีคอร์ดอะไรบ้างนะมีคอร์ด C จับได้หรือยังอ๋อจับได้แล้วครับ คอร์ด G จับได้ยังจับได้แล้วครับ E minor ก็จับได้แล้วครับ D minor จับได้แล้วคอร์ด F จับได้ยังอ๋อคอร์ด F ผมยังจับไม่ได้เลยครับอย่างเงี้ยถ้าผมบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียนได้มามาผมจะสอนให้อย่างเงี้ยนั่นจะไม่ใช่สไตล์ของผมเลยขาดสไตล์ของผมก็คือผมจะไปไล่ ให้ไปฝึกเกาสายมาให้ได้เสียก่อนให้ไปจับคอร์ด F มาให้ได้เสียก่อน แต่มันมีพวกที่อยากเป็นเร็วมันมีนะฮะมันมีอยู่ อ่าแล้วก็บางทีก็จะดึงดันด้วยนะว่าคนเรามีความพยายามสักอย่างมันก็ต้องทำได้คือเข้าใจครับว่าความพยายามเป็นทางแห่งความสำเร็จแต่ ถ้าคุณพยายามไม่ถูกจุดไม่ถูกที่มันเสียเวลาเปล่านะแต่นั้นใจเย็นนะครับว่าอยากเก่งเร็วอยากจะโซโล่ในคอร์ดอยากจะ fingerstyle อยากจะอะไรเนี่ย เอาเพลงที่มันเป็นเพลงร้องให้มันได้เสียก่อน อ่ะอย่างพูดถึงเป็นเพลงคืนจันทร์อย่างเงี้ยก่อนที่คุณจะเล่นแบบ original คุณจะต้องเล่นแบบนี้ก่อน คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ รัก รักเธอหมดใจรู้คุณจะต้องแบบนี้สิก่อนก่อนที่คุณจะเป็น รัก รักเธอหมด ใจรู้ก่อนที่คุณจะมาแบบนี้คุณคุณจะต้องมา step ตีคอร์ดอะไรให้ได้ซิก่อนก็อย่างที่คุณจะไปเพลงอื่นก็ได้เนี่ย คุณจะต้องแบบว่าเอาเอาเพลงที่คุณจะต้องร้องก็จะต้องอะไรให้ต่างๆให้มันได้เนี่ยเอามาซิก่อนแล้วคุณโอเคร้องเบื่อแล้วว่ะอยากจะลองแกะเมโลดี้ทำนองเนี้ยมาทำเป็น fingerstyle step มันควรจะเป็นไปในแบบนี้มันถึงจะไม่น่าเบื่อแล้วมันจะเป็นการฝึกนะครับทุกสิ่งอย่างที่ควรจะเป็นไปด้วยไม่ใช่ว่าข้ามไปข้ามมาลัดไปลัดมาอย่าเก่งทุกคนจะเก่งเร็วหมดแหละนะครับมันมันดีนะครับที่มีความพยายามที่ที่อยากเก่งเร็วแต่ขออย่างเดียวนะครับว่า จากง่ายไปหายาก นะฮะใจร้อนเกินไปบางทีก็ไม่ดีฝากให้คิดด้วยเด้อ